สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนการปั๊มยอดไลค์นะครับผมในคลิปวิดีโอนะครับในแฟนเพจกันนะครับผมชาวต่างชาตินะวันนี้นะครับที่เราจะมาสอนกันนะครับ สำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่อยากจะปั๊มไลค์ชาวต่างชาติกันนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมโพสต์ของเพื่อนนะครับผมต้องเปิดสาธารณะนะครับคือดูโลแบบนี้นะครับผมเราก็ต้องเปิดให้ไลค์ด้วยนะครับผมสำหรับลิงก์การปั๊มนะครับ กดไปตรงวันหรือเวลานะครับผมลิงก์การปั๊มจะอยู่ด้านบนนะครับถ้าเป็นในคอมพิวเตอร์นะครับผมถ้าเป็นในโทรศัพท์มือถือนะครับเข้ามาที่คลิปวิดีโอนะครับผมหรือว่า กดไปตรงแชร์ตรงนี้นะครับผมมันจะมีคัดลอกลิงก์นะครับผมสามารถคัดลอกลิงก์ตัวนั้นมาปั๊มได้เลยนะครับพอเพื่อนคัดลอกลิงก์มาแล้วนะครับผม ขั้นตอนต่อมานะครับก็มาที่เว็บไซต์ เค เอ็ม กันนะครับผมเว็บไซต์ เค เอ็ม นะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะเพื่อนๆก็จะเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แบบนี้นะครับ พอเพื่อนเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แบบนี้แล้วนะครับผมเพื่อนๆก็ต้องมาที่ช่องสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับผมก็กดเข้าไปนะครับ พอเพื่อนกดเข้ามาแล้วนะครับผมก็มากรอกรายละเอียดด้านบนทั้งสี่ช่องนี้นะครับผมเพื่อจะสมัครสมาชิกเข้าใช้งานเว็บไซต์นั้นก่อนนะครับผม ก็มากรอกได้เลยนะครับ นี่นะครับพอเพื่อนกรอกเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมนะครับผมติ๊กถูกสองช่องนี้ด้วยนะ อันนี้ขอเพื่อนติ๊กไฟจราจรนะครับเพื่อนต้องติ๊กไปนะครับผม กดยืนยันนะครับผมพอขึ้นเครื่องหมายถูกแบบนี้แล้วนะครับผมเราก็อย่าลืมนะครับติ๊กถูกช่องด้านล่างด้วยนะครับผมนี่นะ แล้วกดสมัครสมาชิกได้เลยนะ พอเพื่อนสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะผมจะมาหน้านี้นะครับผมคือหน้าลงชื่อผู้ใช้งานนะเพื่อนต้องใส่ชื่อผู้ใช้งานกระดาษผ่านที่เพื่อนสมัครไว้นะผมนำมาใส่ตามช่องนะครับแล้วก็จดจำไว้นะครับผมแล้วก็ลงชื่อผู้ใช้งานกันได้เลยนะครับผม พอเพื่อนลงชื่อผู้ใช้งานแล้วนะครับผมเพื่อนก็จะเข้ามาสู่ตัวเว็บไซต์ของเว็บ เค เอ็ม กันแล้วนะครับผมแบบนี้นะครับพอเพื่อนเข้ามาสู่ตัวเว็บไซต์ของเว็บ เค เอ็ม แล้วนะครับผม เพื่อนๆก็มาตรงหมวดหมู่นะครับผมแล้วก็มาเลือกตรงนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับกดเข้าไปนะครับมาที่บริการนะเลือกไปตัวบนเลยนะครับผมปั๊มไลค์นะครับผมยี่สิบสี่บาทต่อ หนึ่งพัน ไลค์นะกดเข้าไปนะครับ นำลิงก์นะครับผมคลิปวิดีโอโพสต์นะครับผม ที่เพื่อจะปั๊มนะครับนำมาวางนะครับใส่จำนวนไลค์นั้นก่อนนะครับผมขั้นต่ำคือหนึ่งร้อยไลค์นะ เราก็จะใส่ไปสักสองร้อยแล้วกันนะครับผมราคาอยู่ที่สี่บาทเท่านั้นนะครับผมก็กดสั่งซื้อกันเลยนะครับ พอเพื่อนสั่งซื้อแล้วนะครับผมก็จะขึ้นแบบนี้นะครับผมขึ้นว่าระบบได้รับสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผม รหัสหรือว่าเลขออเดอร์ของเรานะครับผมก็คือ แปดเจ็ดเก้าเก้าสองห้า นะครับผมลิงก์ปริมาณค่าบริการและยอดเงินคงเหลือนะครับผม ต่อมานะครับมาที่ช่องประวัติการสั่งซื้อนะครับผมเพื่อเช็คออเดอร์ที่ทำการสั่งซื้อเมื่อสักครู่นี้นะครับผมว่าขึ้นสถานะว่าอะไรนะอันนี้ก็รอดำเนินการอยู่นะครับผม ต่อมานะครับมาที่ช่องทางการเติมเงินนะครับผมการเติมเงินของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม นะครับผมรองรับถึง ห้า ช่องทางกันเลยนะครับสำหรับการเติมเงินนะช่องทางแรกคือสแกน คิว อาร์ Code นะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ทุกธนาคารเลยนะครับผม มีโบนัสให้ด้วยนะครับ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะต่อมาครับ True Money ครับผมช่องที่สามคืออั่งเปาครับช่องที่สี่คือบัตรเดบิตบัตรเครดิตนะ ช่องที่ห้าคือคริปโตนะครับผม สำหรับช่องบริการของเรานะครับก็คือบริการของทางเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อสามารถมาเช็คเรทราคานะครับผมเช็คขั้นต่ำเช็คปริมาณการยิงสูงสุดกันได้เลยนะครับผมก็มีทั้ง Facebook TikTok YouTube นะครับ ไอ จี นะครับมีหมดเลยนะ สำหรับช่องทางการแนะนำเพื่อนช่องนี้นะครับผมกรณีถ้าเพื่อนไหนที่อยากมีรายได้พิเศษหรือว่าอยากมีรายได้เสริมนะครับเพียงแค่เพื่อนชวนใครมาสมัครผ่านลิงก์แนะนำนะครับผมตัวนี้นะครับ ของเพื่อนนะเพื่อนก็รับอัตราค่าแนะนำไปเลยกับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมการจ่ายค่าแนะนำทีละบาทขั้นต่ำนะครับผม สำหรับช่องติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับผมฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นช่องทางการติดต่อสอบถามแอดมินหลังบ้านของทางเว็บไซต์นะครับผม เค เอ็ม โดยตรงนะครับโดยการแอดไลน์นะครับผมหรือว่าคลิกลิงก์ไลน์นะกรณีถ้าเพื่อนไหนที่มีปัญหาสามารถทักไปได้เลยนะครับจะมีแอดมินคอยให้บริการนะครับผม ทางฝั่งขวามือนะครับผมก็จะเป็นวิธีสอนการใช้งานบริการต่างๆนะครับผมผ่านช่อง YouTube นะครับสามารถกดตรงลิงก์นี้ได้เลยนะครับจะมีคลิปสอนการใช้งานกันนะครับผม ทางช่องตัวช่วยเหลือนะครับผมกรณีถ้าเพื่อนไหนที่เติมเงินไม่เข้าขอเร่งความเร็วขอเติมยอดขอยกเลิกออเดอร์นะครับผมสามารถทักไปได้เลยนะครับจะมีแอดมินคอยให้บริการนะครับผม โอเคเราไปดูกันนะครับว่ายอดไลค์ที่เราปั๊มไปเนี่ยผมคือหรือยังนะ อ่าตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับผมเราปั๊มมาสองร้อยนะตอนนี้ก็ขึ้นมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ขึ้นเร็วขึ้นไวนะครับราคาก็ถูกมากๆเลยนะ ก็สำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่สนใจนะผมอยากจะเพิ่มยอดไลค์นะครับผมชาวต่างชาติ ราคาถูกแบบนี้นะผมอย่าลืมเลยนะครับเว็บไซต์ เค เอ็ม นะครับสามารถสมัครได้ล่างคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมสำหรับนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ